ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เราก็จะไปรับของนะครับที่
รับของ
ที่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 
เอาไปใส่แล้วภาษาที่เมื่อแล้วบ่ครับนะ
ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะครับ
บ่
วันนี้
เมื่อที่เอาอัน
เรานี้เราก็จะไปดื่มกินนะครับ
จอก COLLAGEN ให้กล่องหนึ่ง
เจ้าขึ้นดาวสุดมาเฮอ
ครับ
ให้ผิวพรรณ
บอก
อ่ะกินแล้วมันกระปรี้กระเปร่า
ครับ
ให้ผิวพรรณ
จริงๆทองไซ
ถ้า ให้ผมได้นั่นก่อนผมจะเอาให้
COLLAGEN มันกินกระปีกระเป๋าลง
อ่าถอยถอยถอย
โอ้
ไปไปบ่บ่บ่เอาบ่นี่เขาแจกกันได้นี่
อ้าวมาแม่
เจ้าเขาแจกบ่ได้เด้อ
ยาเจ้าคือบ่เอานี่ก็
โอ้เราเครียดแล้ว
เราอยากไปร้าน
เราเครียดแล้ว
เอาไปเอา แจกอ้าคุณปากมันจะเมื่อบานเลยมาเนี่ย สงสัยพี่คิวได้กลับกอกแล้ว วันวันจันทร์ป้าก็มา วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์ก็ไป นี่เป็นสวนปานใช่ไหม ที่วัด ไม่ใช่กับกอกว่า
มิว มิว
โอ้มาไปนี่
มิว โอ้ย
รู้แล้วแหละมันจะได้กลับกอกมันไม่ติดหนุกเลย
โอ้เพิ่นสิเมื่อบ่ล่ะมันเตรียม
เออมันเห็นของอันนี้ละดิ
ทุกบาทยัง
เดี๋ยวไป
เห็นของเขาว่างนี้ละดิมันต้องมือมันก็ละบอก
อ่ะ
ขนมนะเพื่อนเอาเฮ้ออันอันอัน อีหยังก็ฝากเอาไปฝากพี่พลอยกับเอาไปฝากอันอีหยังก็พี่พันธุ์
อืม
อืมคือหูจักเห็นไหม
ลูกสาวปานวันนี้สาวปานไปใส่ไม่ต้องตี
จำเบิดเลยจำเบิดจำ
โอ้ยระวังบ่ห้าปี
คือหูจักเฮ็ดน้อยนี่กะ
มาน้อย
สามถึงห้าปีเนี่ยเบิ่งเอา
สวัสดีค่ะ
ความจำแม่น
สวัสดี เอฟ ซี ช่องป้า
อ้าว
ชาแนลนะทุกคน
มันกำลัง
ฝากไว้ให้
ป้อนข้อมูลคอมพิวเตอร์
ตับ เอ่อ
สบายนี้ได้หรอบอ
มา แจก COLLAGEN คุณนีนะคะคุณนีมอบให้กับยูทูบเบอร์ที่นานะคะคุณนี
เออคันได้แล้วก็เอาคันบ่ได้ก็เอา
แอนคุณนีคนเดียวใช่ไหมนี่
จ้า
โอเคทุกคน
ยกเว้นของบ่าวมืดก็
เราจะมาแจก COLLAGEN ของจ่าเอ็มมาถามลุงแล้วจ่าเอ็มเด้อ COLLAGEN พี่อ้อฝากให้น่ะ
นี่
อยู่ไหน มารับด้วยกันเลยทีเดียวเลย
นมมันละอันนี้ เปรี้ยว
มามา เราแจก COLLAGEN นะคะทุกคนเอาบามืดอยากได้ก็มาเอาเด้อ
บ่าวมืดนะคุณ
อยากได้ก็แปะปูนอยู่นั่นก่อน
อืม
บ่าวมืดนะคุณวิไล
มาเด้อบ่าวมือจากเทนแสงสว่างนะ
คุณวิไลคุณคนเดียวใช่ไหมคุณวิไล
ใช่ที่พูดไอ้ที่บอกแอนวันนั้น
อ่าบ่ามืดคุณวิไลนะคะคุณวิไล โอเคทุกคน แจก COLLAGEN กัน
ว่า
เอากล้องมาเอาแก้ว กล้องไว้เดี๋ยวไว้มานี่มานี่เดี๋ยวเขาให้ วางไว้
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน
นั่นแหละเขาเด็กกระดาษนะอะไรห้ากล่องนั่นแหละของพี่เอ็มอ่ะพี่เอ็ม
ไม่ใช่ว่า
โอ้โห จ่าเอ็มคงจะหลอกกว่าเดิมจำไม่ได้นะมารอบหน้านะได้ตั้งห้ากล่อง
พี่อ้อให้ของขวัญวัน
ขอวันเกิดแต่เอ็มแต่นั่นแล้ว พี่อ้อให้ นั่นเป็นซองนึงของใคร มีซองนึงด้วย ของแต่เอ็มซองนึงของใครเอาไปซองเก็บคนก็ได้ นี่พี่อ้อให้ของขวัญวันเกิดจ่าเอ็ม
อ๋อที่ลุงแบ่งวันนั้นไง
มีกาแฟด้วยใช่ไหม
แชร์ก็ได้
นี่กาแฟนี่โกโก้เหรอ
เลือกได้นะ
ครับขอบคุณพี่อ้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ชูนิ้วหน่อยครับ
ซูมไปได้ใกล้ๆนะเปรี้ยว
อ่า
ภาพใกล้หรือภาพไกล เออให้ถ่ายถ่ายให้มันเป็นเดี๋ยวเราฝึกให้ถ่าย
ครับขอบคุณพี่อ้อครับ
ย่อร้อย
ของขวัญวันเกิดของขวัญวันเกิด
Happy birthday
ป้าหนึ่งกล่อง
ในนู้นในนู้น
กาแฟ
เอ้า
อ่าโอเคครับ
ครับขอบคุณแอด สุดหล่อนะครับ
เอาแล้ว ป้าเอาแล้วหนึ่งกล่องเนี่ย หลายๆกล่องหลาย ตรงนี้ตรงนี้ป้าได้เปล่าเนี่ย โอ้ตรงนี้ป้าได้สองกล่องนู่น โอ้นี่ขอบคุณคุณนีนะคะป้าได้สองกล่องค่ะทุกคน
เอ้ย
ยิ้มหวานเลย
ได้สองกล่องยิ้มหวานเลย
ขอบคุณคุณนีนะคะ ของป้าได้สองกล่องนะคะทุกคนสำหรับ COLLAGEN พัทวิซีค่ะทุกคน แล้วก็มาดูรายชื่อนะคะว่าใครจะได้กันบ้าง เอ่อ เอามือไปที่หลังก็ได้ ป้าไทยบ้าน
ป้าไทยบ้าน
จากคุณนีค่ะ
ขอบคุณคุณนีด้วยนะคะ
สุ่มไปทานได้เลยนะจ๊ะ ย่าชิ
อาชี อาชี
ที่สองกอง
ย่าชิสองเหนื่อยอ่ะ
มาพอดีมาพอดี
เอ้า
ย่าชี
วิ่งวิ่งแล่นแล่นแล่นเดี๋ยวสลาสิทธิ์
สอง สลาสิทธิ์
นั่นสลาสิทธิ์แล้วป้าบอก
งานบ่ได้ข่าวแล้วเจ้า
กล่องกินลมอยู่จะเสียหายสามกล่องอยู่แล้วเจ้า จากคุณนีสองกล่องค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ ไอ้แอนของหมอมืดของใครเนี่ยแอนลืมไปแล้ว คุณวิไลใครวิไลป้าอ่านเปิดให้ดูหน่อยนะวิไล นี่ก็มันป้าอีกแล้วปากกามานั่นก่อน มีปากกามาติ๊กเนี่ยเราเราได้ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาติ๊กก่อน ได้ไปแล้วติ๊ก ทิ้งนะทิ้งยาชี ป้าดา
จ้า
ได้สองกล่อง
โอ้ยดีจังเลย
แต่ป้าดาตัวป้าดาทานไม่ได้นะ
ค่ะ
อย่าลืมนะทานไม่ได้นะ
ค่ะ
โอเคป้าดาสองกล่องค่ะจากคุณนีค่ะ
ขอบคุณคุณนีนะคะ ได้รับแล้วแต่ไม่ได้ทานไม่ได้แต่น้องนาเดียทานได้นะคะ หรือว่าคุณยายทานได้ไหม
ได้คุณยายทานได้คุณยาย
คุณยายเป็นของฝากคุณยาย
เรื่องหัวใจไง
โรคหัวใจทานไม่ได้
ไม่ได้คุณยายทานไม่ได้
ขอบคุณนะคะ
ผู้ ผู้สองกล่องจากคุณนีค่ะ
ปู สองกองคุณยายให้คุณยาย
จะได้ขาว
งามแบบ
เอองาม
เฮ้ยวิสาคนสีงามเด้เนาะ
อย่าไปลักซิมเด้อ
อะไรนะชื่ออะไร
นะคะ ของคุณนีขอบคุณมากๆค่ะ
ได้แล้ว
โอ้โห คุณนายอืดคนสวย
ปูจะขาวก็ที่นี่แหละ
ช่างดำเอาพ่อฟื้นก่อน
อุ้ย
ตามลำดับตามลำดับ
ดำดำ
ตามลำดับนะ ของช่างดำเยอะนะให้แม่กินด้วย
โอ้ พ่อฟื้นสองกล่องจากคุณนีค่ะ
ครับก็ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนครับ
อ่าช่างด
ช่างดำไปช่างดำโอ้ช่างดำวิ่งนะโอ้โห
คนรอ ตบเท้าไป
ำจากคุณนีแต่ขอบคุณด้วย
ครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณนีคนสวย
ค่ะ
ยังไงก็ขอให้ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
สา ธุ
ขอบคุณครับ
พี่โก้กระเป๋ามือแต่ต้องตามไปให้ตรงโน้นน่ะเนี่ย
ละ
เอ้าสอง
มันสี่กล่องคุณบอก
โอ้ช่างดำสาม
โอ้
โอ้ย
สาเด้คนสีขาวกันนี่แหละเนาะ
โอ้ยมันเหลือเยอะจังเลยอ่ะช่างดำสาม
ได้เยอะค่อยไปดูเลย
โอ้ขอบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ยอีกสองแล้ว
แบบนี้แหละเนาะ
โอ้ยไปส่งแล้วแล้ว
ไปส่งเลย
สีขาวมาแบบนี้แหละเนาะ
ทำไมเอ๊ะทำไมของใครอีกหลายกล่องจังเลยก็ฟื้นสี่กล่องลืมดูลืมดู
อ๋อ
ไม่ต้องใส่ไม่ได้กินกับกินกับลุงฟื้น
โอ้ยนี่ลูกพื้นให้แล้วนี่
มอบให้
มอบให้แล้ว
เมียด้วย
สองกล่อง
ขอบคุณสามีนะคะ จะได้ขาวจะได้ผ่อง เที่ยวนี้แหละ
เอาไปซะกล้องหนึ่งนี่เอาโอ้ยพี่พูดคือเหลือเนี่ย
ให้อีกเลย
พี่โก้กระเป๋ามืด
มามาเดินยกให้
แล้วของใครนะคะเนี่ย
ไปเข้าถึงที่เลยไป
ขอบคุณนะคะ
ไปไป
ถึงที่เลย
อ้าวกินได้เลยบ้านนี้ โอ้กับแก้สมพมันน่าใส่เนาะไปลักกินนะนี่บ่
แล้วแค่ไหน
มันลองก่อนบ่เฮ้ยอันนี้มันนั่งเดียวเด้
อ๋อ
อ๋อ
ยี่โพคือสีแลนไว้ก็เก่าเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยสงสัยลอยว่าเครื่องบินไล่บ่ทันก็คัก
ได้ตั้งสี่กล่อง
ยี่โพคือสีแลนไว้ก็เก่าบัดนี้สีแลนไกลจำปาดงแล้วเนาะบัดนี้ไปฮอด
โอ้ย
พุ่นละ
สงสัยพุ่นเด้อ
กุละค่ำบ่
บ่แล้วสงสัยอันหนองแว้ง
น้องแว้งคุณบ่
เออ
โอ้โหสามแยก
กุดละค่ำมันใกล้สามแยกสี่แยกกุดละค่ำน่ะ
ชงเลยเราอะ
ครับ
ชงกิน